แต่ที่พิเศษนั่นก็คือในด้านช่วงล่างการเปลี่ยนล้อการปรับโช้คหน้าหลัง แล้ววันนี้เรามาอัปเกรดกับชุดแต่งต่างๆ ซึ่งจะมาเสริมความหล่อให้กับ All New MG สาม Hybrid Plus ทั้ง Aero Part รอบคันและช่วงล่าง จากล้อ สิบห้า นิ้วเปลี่ยนเป็นล้อ สิบแปด นิ้ว ล้อลอยวงละ เจ็ดพัน บาท ส่วนยางนั้นเป็นขนาด สองหนึ่งห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด เป็นยางโยโกฮาม่า Advan Fleva ยางเส้นละ หกพัน บาท จากล้อ สิบห้า เปลี่ยนเป็นล้อ สิบแปด นั้น แทบจะไม่มีผลต่อความคล่องตัว ผมขับจากทั้งทางพิเศษในเมืองทางโค้ง ก็เลี้ยวได้เป็นปกติ จะเห็นว่าบางโคนล้อกับขอบยางนั้น เวลาเลี้ยวเนี่ยมันเฉียดกันอยู่นิดเดียวเองนะครับ แต่ว่าไม่มีอาการที่เรียกว่าตึงมือคล่องแคล่วเหมือนเดิมทุกประการ เพิ่มเติมก็คือความโฉบเฉี่ยว และขอบล้อก็มีการปริ่มๆนิดๆนะครับ เพื่อความสวยงามยังคงความนั่งสบายอยู่นะครับ ไม่ได้มีอาการกระด้าง ส่วนชุดห้ามล้อด้านหน้าประกอบไปด้วยดิสเบรกแล้วก็คาลิปเปอร์ ด้านหน้านั้นอยู่ที่ชุดละ สองหมื่นห้าพัน บาท ด้านหน้าเป็นคาลิปเปอร์ อาร์ ทรี สี่ pot จานเบรกหน้าขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร โดยมีการเพิ่มสายถัก ห้าสิบ เซนติเมตร ราคา สามพันสี่ร้อย บาท ชุดละ สองหมื่นสองพัน บาท คาลิปเปอร์ อาร์ ทู สอง pot จานเบรกหลังขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เพิ่มสายถัก สี่สิบ เซนติเมตร ราคา สองพันเก้าร้อย บาท นอกจากความสวยงามแล้ว ก็มีความ smooth ในการที่จะห้ามล้อที่มีขนาดใหญ่ขึ้น โดยเฉพาะเมื่อไปเร็วมาแรง และสมรรถนะที่เรียกว่าเร้าใจของเครื่อง หนึ่งจุดห้า ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งออกตัวด้วยรวดเร็วอยู่แล้วเนี่ยให้มีระยะเบรกให้มันดูกระชับขึ้น โช้คคู่หน้าหลัง PROFENDER สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อชุด แน่นอนว่าเรื่องผลของการปรับช่วงล่างนั้น มีผลอย่างมากการทดสอบมาแล้วว่าการให้ตัวประมาณนี้ก็จะเหมาะกับ All New MG สาม Hybrid Plus แม้ว่าจะเป็นทางยางมะตอยทางตะปุ่มตะป่ำหรือแม้กระทั่งว่าเราลงทางคอสะพาน ก็ไม่มีการเด้งยวบจนเกินไป โดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกพอดีพอดีในสไตล์การขับขี่ส่วนตัวครับ ในเรื่องของช่วงล่างถนนผิวหยาบบนบุรพาวิถี ล้อ สิบแปด ก็จะมีเสียงอยู่บ้างนะครับ เป็นเสียงบดยางกับผิวถนน แต่ว่าความถี่ของเสียงนั้นจะอยู่ในย่านต่ำ แต่การใช้งานปกติใช้งานในเมืองมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด การเก็บเสียงก็ถือว่าติดมาครับจากรุ่นมาตรฐานนั่นก็คือให้เสียงที่รบกวนน้อย ไม่ได้มีเสียงก้องจากซุ้มล้อหรือว่าเสียงยางหอนให้รบกวนในขณะขับขี่ แม้ว่าเราจะใช้ความเร็วขึ้นหรือว่าใช้ความเร็วในเมืองก็ตามครับ รถแฮชแบ็กมีออปชันนี้เหมาะกับคุณสุภาพสตรีนะครับสำหรับชุดประตูท้ายไฟฟ้า ไม่ใช่ว่ากดเปิดปิดอย่างเดียวนะครับ เมื่อกุญแจอยู่ที่ตัวเราสามารถที่จะไป kick sensor ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ เหมาะกับการไปช้อปปิ้ง รวมถึงที่จะสามารถกดเปิดปิดจากสวิตช์ไฟฟ้าได้เช่นกันครับ ชุดนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท ไม่รวมค่าติดตั้ง แผ่นกันรอยกระแทกสัมภาระด้านท้ายราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า บาท เห็นรถแต่งคันนี้ใน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ปลายปีที่ผ่านมา ก็รู้สึกเฉยๆนะครับ ว่าแต่งเอาหล่อหรือเปล่า หรือว่าเห็นชุด Aero Part มันก็เป็นปกตินะครับ เมื่อได้มาทดลองขับก็ประทับใจ โดยเฉพาะในเรื่องของช่วงล่าง ชุดแต่งรอบคันสีดำเงา เก้าพันสามร้อย บาทต่อชุด สปอยเลอร์นั้นไม่ได้แบบหย่อนจนเกินไปหรือว่าด้านข้างปีกบานออกนะครับ ก็พอดีพอดีกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน สปอยเลอร์ด้านหลังสีดำเงาต่อชิ้นราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ชุดครอบไฟทับทิม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อชุด ฝาครอบกระจกมองข้างต่อชุดอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด บาท ส่วนชุดกันสาดประตูมีสัญลักษณ์คำว่า MG3 Hybrid Plus อยู่ด้วย ออกแบบตรงกลางเป็นลักษณะเว้า ราคาต่อชุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า บาท ฝาครอบถังน้ำมันราคา เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โดยดีไซน์วงกลมโดยรอบเป็นสีดำเงาตรงกลางมีสัญลักษณ์คำว่า All New MG3 Hybrid Plus พร้อมกับเพิ่มมิติเป็นลายเส้นๆอยู่ตรงกลาง ส่วนที่ด้ามเปิดประตูทั้ง สี่ บานนั้น มีสีดำเงานะครับ เป็นเบ้าลงไป มีเฉพาะคำว่า เอ็ม จี สาม ราคาชุดละ หกร้อยยี่สิบห้า บาท ภายในไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนอกจากแป้นคันเร่งและแป้นเบรก ชุดครอบคันเร่งและแป้นเบรกราคาอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ บาทต่อชุด แต่ว่าเป็นพลาสติกนะครับ แกะให้ดูเลยนะครับ เป็นพลาสติกไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับ ชายบันไดสแตนเลสอยู่ที่ เก้าร้อยห้า บาทต่อชุด ล้อที่ใหญ่ขึ้นแน่นอนว่าย่อมมีผลต่ออัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง แต่ว่าเรามาในแนวสปอร์ตแบบนี้แล้วครับ เพื่อความสนุกสนานในการขับขี่ แล้วก็ดูหล่อๆ ไปกลับกรุงเทพศรีราชา สองร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร บนหน้าปัดแสดง สิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร พิสูจน์แล้วว่าสามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน บทสรุปของ All-New MG3 Hybrid Plus การันตีด้วยรถยนต์ยอดเยี่ยม ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยออปชั่นราคาจำหน่าย และ Drive Tripper ได้ทดลอง challenge ส่วนตัว ขับด้วยน้ำมันเพียงหนึ่งถังสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร เป็นอย่างไรไปชมใน playlist เดียวกันนี้